สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะครับง่ายๆ Channel นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับมาสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออก ธนาคารธกสนะครับผ่าน LINE baac family นะครับสมัครง่ายและฟรีด้วยนะครับ สำหรับวิธีการสมัครนะครับก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับเราไม่มีแอปเราก็สมัครได้นะครับสิ่งที่เราจะต้องมีก่อนเลยนะครับในการสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกธนาคารธกสนะครับ 1. บัญชีธนาคารธกสนะครับ 2. เบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับ เมื่อเรามีครบตามที่แจ้งไว้ข้างต้นแล้วนะครับเรามาลงมือสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน LINE ธกสไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เรานะครับแอดไลน์ธกสนะครับ baac family นะครับสังเกตดูตรงสัญลักษณ์สีเขียวนะครับที่มีรูปดาวนะครับนี่คือไลน์ของแท้จากธนาคารนะครับถ้าเป็นอย่างอื่นนะครับไม่แนะนำให้สมัครนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะครับจากนั้นนะครับให้เราเพิ่มเป็นเพื่อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นเมนูต่างๆนะครับเราก็สามารถสมัครบริการได้นะครับให้เรากดตรงที่แจ้งเตือนเงินเข้าออกตรงนี้นะครับ อ่านรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วกดยอมรับแล้วก็กดถัดไปนะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรารับรหัส OTP นะครับที่ทางธนาคารส่งมาทาง SMS มาทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับจากนั้นให้กดยืนยัน เลือกบัญชีที่ต้องการให้มันแจ้งเตือนเงินเข้าออกในกรณีที่เรามีหลายบัญชีนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็เลือกรายการแจ้งเตือนนะครับแนะนำให้กดเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็กดถัดไป อ่านรายละเอียดต่างๆให้เข้าใจนะครับแล้วกดยืนยัน สมัครแจ้งเตือนสำเร็จกดตกลง เมื่อเราสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกสำเร็จแล้วนะครับเมื่อมีเงินโอนเข้าบัญชีหรือออกจากบัญชีนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแอปธนาคารธกสนะครับก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวง่ายๆ Channel นะครับจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ท่านสงสัยนะครับสวัสดีครับ